นี่จะเป็นการเติมดินนะคะ ของแปลงผักตะกร้าของน้องก้อยค่ะ นี่นะคะก็คือขุดดินจากข้างๆแปลงขึ้นมาไว้ข้างบนค่ะ เราขุดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะ ก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่จะมีหญ้าที่เราขุดมาจากข้างล่างด้วยนะคะพี่ๆแต่พอนี่นะ ถ้าเราเกลี่ยปื้อเขาก็จะแบบนี้เลยค่ะ เรียบสวยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องก้อยเกลี่ยไปได้ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้เกลี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มจะเป็นแปลงแบบสมบูรณ์นะคะ ก่อนที่น้องก้อยจะลงปลูกหอมนะคะ น้องก้อยก็จะเอาฟางมาคลุมข้างบนให้เขาค่ะ เอาฟางมาคลุมนะคะหนาๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ปลูกหอมได้เลยนะคะ วิธีการเติมดินก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ พอเราปลูกไปสักพักดินเริ่มยุบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาดินข้างๆนะคะ เติมไปบนเข่งได้เลยค่ะ แล้วก็เอาฟางคลุมเขาให้หนาๆก่อนที่เราจะปลูกพืชนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกหอมรอบถัดไปนั่นเองค่ะ ทำไมต้องคลุมฟางเพราะว่าเอ่อตอนที่น้องก้อยคลุมฟางเนี่ยดินเขาจะร่วนซุยแล้วก็สวยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีวัชพืชมารบกวนค่ะ แต่ถ้าเราไม่คลุมฟางเนี่ยเหมือนหญ้าเขาจะแทงออกมาได้นะคะ น้องก้อยก็เลยจะใช้วิธีการคลุมฟางค่ะนี่นะคะ แปลงนี้ก็ทำการเติมดินนะคะ เรียบร้อยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ผักตะกร้า แปลงผักตะกร้านะคะ